มีข่าวเกี่ยวกับวงการฮวงจุ้ย ที่ทำให้วงการนี้เหม็นอีกแล้วนะครับ วงการนี้แม่งเหม็นอยู่เรื่อยเพราะอะไร ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะ ผมโพสต์เรื่องของชัยภูมิลงไป ชัยภูมิเนี่ยหมายถึงสภาวะแวดล้อมนะครับ โพสต์ลงไปทั้งเพจทั้งกลุ่มก็มี มีสมาชิกในกลุ่มถามมา ว่าคงไม่ใช่ท่านใช่ไหมที่เป็นข่าวผมว่าข่าวอะไรช่วยเล่าให้ฟังด้วยเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยตามแต่เรื่องข่าวของเกาะกูด กับแรงงานพม่าที่ ที่มีคนเขาจะให้สัญชาติผมก็ตามข่าวอยู่นั่นน่ะพอเราตามข่าวอะไรเนี่ยอัลกอริทึมของ ของไอ้พวกสื่อมันก็จะยิงเข้ามานะครับแล้วก็เปิดแล้วก็เจอเจอ แล้วเมื่อวานนี้ไม่ได้ไปไหน เมื่อวานนี้ไม่ได้ไปไหนแต่เมื่อวันเสาร์เดินทางทั้งวันนะครับ ท่านที่ถามผมเรื่องเลิกเตาไฟ แล้วงอนไปเนี่ย ขอโทษด้วยนะครับ แต่ต้องอธิบายว่าผมเดินทางทั้งวัน ถ้าท่านอยากได้เลิกก็ทักมาใหม่จ่ายตังค์แล้วผมก็ให้เลิกเท่านั้นเองผมไม่ได้คิดอะไรนะครับ อ่ะเมื่อวานวันอาทิตย์ก็อยู่บ้านทั้งวันเพราะว่าเตรียมตัววันนี้ลูกสาวเปิดเรียน พอโพสต์ขึ้นไปท่านที่ใช้ชื่อเสมสำราญก็บอกว่าไม่ใช่ท่านใช่ไหม ที่เป็นข่าวผมว่าข่าวอะไรช่วยเล่าให้ผมฟังด้วย ก็รออยู่สุดท้ายตอนเช้าวันนี้ เช้าวันนี้คือวันที่สี่ก็คือคุณแม่ก็ส่งลิงก์มาให้ดู นะครับซินแสขายของแก้ฮวงจุ้ยพร้อมการจัดพร้อมทำแซกีพร้อมตั้งเจ้าที่พร้อมโรยผงกระดูกผี ลูกค้าสูญเงินหกสิบหกล้านโอ้ผมฟังแล้วตกกระจายนะครับ คืออย่างนี้คือเวลาที่หลายๆท่านทักข้อความเข้ามาหาเราเนี่ย ว่าทำงานครั้งหนึ่งคิดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ผมก็จะตอบว่า เอ่อ ราคาเท่านี้ โดยคำนวณจากพื้นที่ของท่านแล้วจำนวนคนที่ท่านท่านพักอาศัยแล้วหรืออยู่ในออฟฟิศหรือโรงงานแล้ว ราคาเท่านี้นะครับ ทำส่งผลกี่ปีวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ คำว่าส่งผลยี่สิบปีหนึ่งยุคไม่ได้แปลว่าผมจะตอบท่านฟรีตลอดยี่สิบปีนะครับเราจะมีเลิก after service ให้ท่านประมาณสามครั้ง แต่ส่วนใหญ่จะให้เกิน หลายคนเข้าใจผิดว่าตอบฟรียี่สิบปีไม่ใช่นะ อ่าเราจะบอกว่าส่งผลยี่สิบปีคือหนึ่งยุควันที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่ วงเล็บข้างล่างว่าเว้นบรรทัดมีจุดต่อไปว่าปรับดวงให้ทุกท่านนะครับวงเล็บคล้ายทำจากีเป็นบรรทัดมีจุดขึ้นบรรทัดใหม่ว่าไม่หลอกขายของแก้ฮวงจุ้ยใดๆเพิ่มเติม ข้อนี้สำคัญนะครับเพราะอะไรเพราะว่าของแก้ฮวงจุ้ยที่บ้านผมเนี่ยเมื่อก่อนขายนะ ที่บ้านนำเข้าแล้วก็ขายซึ่งมีของอยู่แล้วไม่ต้องไปหลอกให้คน จ่ายค่านำเข้าไปหลอกให้คนเสียภาษีให้ เอาว่าอย่างนั้นเถอะคือจ่ายเงินให้ผมอะผมมีของให้ผมยังไม่หลอกขายให้ลูกค้าสักคนเลยนะ ไม่ต้องใช้คำว่าหลอกขายสิเพราะของผมมีและผมทำต้องได้ผล ต้องใช้คำว่าไม่เคยเชียร์ขายของมีเป็นพลเกวียนนะครับ เดี๋ยวจะอัพรูปขึ้นไปในเพจให้ดูว่าใครจะเหมาก็เหมากองนี้ทั้งกองจะเหมาเท่าไหร่ก็คุยกัน นะครับแต่ทุกชิ้นที่ถ่ายรูปแล้วเนี่ยให้หลานถ่ายส่งมาให้เมื่อกี้เองนะ เป็นงานแกะสลัก ไม่ใช่งานหล่อหรือพลาสติกหรือปูนพลาสเตอร์หรือเรซินอะไรทั้งสิ้นแกะสลักหมดนะครับจากหินบ้างจากหยกบ้างแล้วมีของเลยไม่ต้องไปต้มไข่นะครับ เราพูดเสมอว่าเราเนี่ย ไม่ไม่ขายของใดๆเพิ่มเติมแต่จัดให้ในระดับใช้งานได้ แปลว่าอะไรแปลว่าได้ผล ได้ผลหรือไม่อยู่ที่ครอบครัวของท่านตกลงกันหรือไม่เช่นอันนี้จะเล่า case study ให้ฟังนะครับคลิปนี้อาจยาวนิดหนึ่ง ก่อนหน้านี้ประมาณวันศุกร์หรือวันเสาร์ ประมาณวันเสาร์ที่สามน่ะอ๋อประมาณวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งหรือสองเนี่ยผมจำอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับ มีลูกค้าผมโทรมานะครับลูกค้าเนี่ยเป็นไซต์งานขนาดใหญ่นะครับอยู่ที่ภาคใต้ อยู่ที่ภาคใต้ก็เราก็ ทำงานให้เขามาสองปีแล้ว ฮวงจุ้ยเนี่ยทำงานได้ผลไม่ได้ผลเนี่ยถ้าเป็นโรงงานต้องดูที่ตัวเลข ถ้าเป็นบ้านต้องดูที่ความ เคลื่อนไหวของ เอ่อโอกาสที่เข้ามาว่าได้ดีลลูกค้าสำเร็จไหม ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพต้องดูว่าทำนายย้อนหลังไปป่วยหรือไม่ ป่วยช่วงไหนถ้าผู้ใหญ่เนี่ยทำนายจะต้องรู้ว่าช่วงไหนป่วยช่วงไหนดีช่วงไหนไม่ดีเพราะผู้ใหญ่เขาอายุบางทีหกเจ็ดสิบแล้วช่วงชีวิตบางทีเขาเขาผ่านชีวิตมาเยอะ ทำนายไปช่วงใบนี้ท่านเกิดเรื่องนี้เรื่องนั้นอยู่เขาจะรู้อันนี้คือคนที่มีวิชาจริง บางทีเราจะต้องทำนายย้อนไปว่า อ้าวท่านท่านทั้งคู่ที่เชิญเราไปเนี่ยปีนั้นปีนี้เกิดเรื่องสะดุดเรื่องการงานเพราะอยู่ในช่วงวัยกลางคนทำงานอยู่เนี่ยปีไหนที่สะดุดจะต้อง จำฝังใจบาดเจ็บนึกออกไหมครับบาดเจ็บธุรกิจส่วนใหญ่คนทำจะจำฝังใจ เราต้องทำนายย้อนหลังไปแบบนั้น ไม่ใช่ไปถึงก็ ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ต้องซื้ออันนั้นต้องซื้ออันนี้นะเขาไม่เรียกว่า แก้ฮวงจุ้ยอันนี้เขาเรียกว่า ไปถึงจะขายของลูกเดียวโอเค ผมเข้าไปทำงานให้สถานที่หนึ่งเป็นโรงงานอยู่ภาคใต้ ตัวเลขมันก็ดีขึ้นเขาก็บอกว่าดีขึ้นเขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้เขาจ้างเต๋าเจี้ยงมานะ แปลว่า เต๋าเจี้ยงก็หมายถึงนักพรตลัทธิเต๋ามาจากเมืองจีนนะไม่ใช่ศาลไม่ใช่ศาลเจ้าหรือสำนักในเมืองไทย อย่าดราม่ากับผมนะ ลูกค้าเขาบอกจ้างเต๋าเจี้ยงมาจากเมืองจีน นะครับไม่รู้มาจากศาลไหนหรือสำนักไหนนะครับไม่ต้องดราม่ากันนะจะเล่าให้ฟัง เขาจ้างมาเขาก็บอกเอาตัวเลขมันก็ขยับขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ลงนะครับเพราะว่าในวิชาฮวงจุ้ยมันมีหลายวิชานะครับ มีชัยภูมิที่ออกเสียงตายตัวไม่ใช่หมายถึงสำนักใดนะชัยภูมิเนี่ยหมายถึงตี่ลี่ สภาวะแวดล้อม แล้วก็มีอีกสายหนึ่ง อันนี้ลึกล้ำกว่านี่เขาเรียกว่าหลี่ขี่หลี่ขี่แปลว่าพลังงานมองไม่เห็นแต่คำนวณได้เป็นหลักสูตรโดยใช้วิชาชัยภูมิตี่ลี่มามาบังคับตัวนี้นะคนเรียนต้องเรียนให้ครบไอ้วิชาชัยภูมิเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดสอนปีหน้านี้เริ่มสอนเลยนะครับ ตัวหลี่ขี่เนี่ยมันมีหลายสำนักมีทั้งซัมงวงมีทั้งเหี่ยงคงมีทั้งซาฮะซีเก็ก นะครับและการใช้ฤกษ์อีก เขาก็บอกว่าเขาโอเคตรงนั้นเขาก็ยอดกระเตื้องนิดนึงแล้วมันก็ตกลงเพราะตอนหลังก็มามาใช้งานผม บทบทพิสูจน์ข้อนี้ก็กลายเป็นว่าตัวตัวเลขที่เขา เอ่อเช็คได้เนี่ยตัวเลขมันดีขึ้น ดีขึ้นก็ดีขึ้นก็ผมก็แสดงความยินดีด้วยไม่มีการของขายของใดๆเพิ่มเติมทุกครั้งที่เขาเกิดเรื่อง เราก็ต้องถามมาว่ามีการขยับขยับอะไรไหมให้เลือกไปแก้ที่ผ่านมาสองปีนี้ยังให้ฟรีกันอยู่เลยนะ ยังให้ฟรีกันอยู่เลยนะครับ ยินดีทำให้ แล้วมันมีปัญหาเมื่อสองวันนี้คืออะไร พอดีท่านต้องเดินทางไปต่างประเทศแล้วต้องให้ญาติซึ่งเป็นหุ้นส่วนในบริษัทเนี่ย ก็เป็นกงสีเนาะมาดูแล ทีนี้มันมีอคติข้อหนึ่งเกิดขึ้นกับผลงานของผมคือ ปัจจุบันยุคเก้าแล้วเนี่ยผม วันที่สี่กุมภาก่อนที่ถึงกุมภาเนี่ย ผมคำนวณแล้วผมโทรไปบอกเขา ลายวิธีการจัดไปให้ใหม่โดยเขาไม่ต้องขอร้องนะ เราต้องรีบ control ผลงานเรานะครับว่าต้องปรับอย่างนี้แล้วนะประตูหน้าเอาอะไรมาบังมาปิดไว้แล้วเข้าอีกประตูหนึ่งนะครับเพราะว่ายุคเก้าในองศาของเขาเนี่ยตัวโง่กุ้ยมันเกิดตรงนั้นตัวเสียเงินเสียทองเกิดตรงนี้ตัวอะไร คดีความเกิดตรงนี้เราต้องแก้ต้องปิดต้องบังต้องขยื่นนะครับ ก็เกิดการทะเลาะกันในระหว่างหุ้นส่วนบริษัทว่าเอ้ยทำไมทำอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้คือ ผมฟังมาสองครั้งแล้วครั้งที่สองผมก็เลยบอกว่าพูดอยู่สองประโยค ประโยคแรกก็เลยบอกว่าคนบางคนน่ะแม่งอ่านหนังสือมา สองสามเล่มหนังสือฮวงจุ้ยก็นึกว่าเก่ง นะ อีกแบบหนึ่งก็คือไปเรียนฮวงจุ้ยมา คอร์สสองคอร์สมึงก็นึกว่าเก่ง นะ ก็ท่านนึกว่าเก่งก็ลองดูอันนี้พูดไปประโยคนึง ประโยคที่สองคือให้ลองยังไงรู้ไหม ในเมื่อท่านที่จ้างงานผมไปต่างประเทศแล้วโรงงานที่ทั้งหมดเนี่ยท่านไม่ได้อยู่แก้ยังไงท่านจะไม่โดน ให้ไอ้คนที่มาปรับเนี่ยที่มันไม่ชอบผมเนี่ย ให้มันลื้อในตามทำตามที่มันชอบดู ในช่วงที่ท่านไม่อยู่ท่านก็จะไม่โดนแต่ท่านกลับมาแล้วให้ไลน์บอกผมผมจะให้เลิกแก้แล้วบอกวิธีแก้ แน่จริงให้มันลื้อดูและให้มันเกิดเรื่องดูเพราะคราวที่แล้วก็ลื้อไปแล้วนะครับลูกน้องเกิดเรื่องมีอุบัติเหตุตัวเองที่งี่เง่าทั้งหลายแหล่นี่ก็ได้ข่าวว่าขี้เยี่ยวราดกางเกงนะครับเกิดเรื่องเป็นเรื่องน่าอายอ่ะนะไม่ต้องป่วยหรอกแค่อยู่สองอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นี่ก็ขี้เยี่ยวราดนี่ก็น่าสมเพชแล้วนะครับ สุดท้ายจึงได้รู้จากท่านที่คุยโทรศัพท์กันว่า ท่านบอกว่า จริงๆด้วยเข้าไปเรียนฮวงจุ้ยมากับสำนักหนึ่ง แล้วน่าจะเป็นผมคิดนะน่าจะเป็นไอ้สำนักนี่แหละไอ้หกสิบหกล้านนี่แหละนะครับ ผมก็พูดต่อว่า เมื่อถึงยุคเก้าแล้วผมให้เอาของใน โรงงานเองเนี่ยมาขยับเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาโดยให้เลิก ผมไม่ได้คิดเงินเพิ่มนะ แล้วถ้าเป็นซินแสคนอื่นน่ะงานถูกรื้อครั้งหนึ่ง เรียกไปทำใหม่ก็คิดใหม่ครั้งหนึ่ง ถึงไม่ให้ลงพื้นที่โทรมาถามเลิกคุณก็ต้องเงิน นะ เพราะอะไรจริงๆแล้วถือว่าตัวโดนดูถูก สองสาม ครั้งแล้วนะครับ ผมถึงท้าไงเก่งจริงลื้อเลยนะครับเก่งจริงลื้อเลย ลองวิชากันนะครับก็เลยคุยกันประมาณนี้ เขาก็บอกว่าจริงๆด้วยไปเรียนมาไปเรียนมานิดหน่อยแล้วก็นึกว่าเก่งนะครับ ผมก็บอกว่า ถ้าเกิดว่าผมนิสัยเหมือนไอ้คนนี้นะ ผมไม่ได้บอกให้เอาของชิ้นนี้มาบังตรงนี้ไว้นะ ผมจะหลอกขายสิงโตคู่หนึ่งประมาณล้านห้า แล้วเพิ่งเห็นข่าววันนี้บอกโอ้โหแม่ตรงเป๊ะเลย เพราะอะไร สิงโตเนี่ย ถึงแม้นะผมไม่ได้หลอกนะ ถึงแม้นะผมให้คุณซื้อจริงๆเนี่ย ซื้อแล้วมันต้องได้ผล ซื้อแล้วต้องเห็นผล นะครับเอาคำนี้เลยจ่ายเงินแล้วต้องเห็นผลถ้าจ่ายเงินไม่เห็นผลเนี่ย เขาเรียกว่าโดนต้ม ตั้งเจ้าที่ ตั้งเจ้าที่เพราะเคสนี้ก็มีเจ้าที่ เจ้าที่ตั้งแล้วเกิดเรื่องอะไรต้องบอก เจ้าที่เดิมอยู่แล้วเกิดเรื่องอะไรต้องบอกอ้อเคสนี้นะ มีลูกน้องเข้าใหม่คนหนึ่งนะที่โรงงานที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ ลูกน้องเข้าใหม่ก็มาบอกว่า มาพูดเหมือนทำนองว่าตัวเองแม่งมีเซนส์มีร่างทรง มีเซนส์มีร่างทรงบอกว่าเจ้าที่อ่ะ ย้ายให้เขาออกมาข้างนอกหน่อยเฮ้อ ท่านรู้ไหมผมพูดกับ เจ้าของโรงงานว่าไงโทรคุยกันนะผมไม่ได้ลงไปที่โรงงานท่านอยู่ภาคใต้นะ ผมบอกว่าถ้าไอ้นี่แน่จริงนะถามมันซิว่าสองปีก่อน เกิดเรื่องอะไรถามเจ้าที่เลย สามปีก่อนเกิดเรื่องอะไร สี่ปีก่อนเกิดเรื่องอะไรถ้ามันแน่จริงมันต้องสื่อสารได้นะ ถามย้อนหลังสิอย่าถามไปข้างหน้าอย่าทำตัวเป็นคนมีองค์มายุ่งกับงานของผมนะ ผมก็เลยบอกว่าลองถามมันดูซิว่า สองปีก่อนเป็นยังไงเพราะผมไปทำงานสองปีก่อนไง สองปีก่อนเป็นยังไงสามปีก่อนเป็นยังไงสี่ปีก่อนเป็นยังไงคนงานเพิ่งเข้าใหม่ต้องรู้นี่เมื่อก่อนบ่อน้ำอยู่ตรงไหนจะถูกถมไป นะ เขาบอกไม่รู้เออเขาบอกเออจริงด้วยบอกท่านลองไปถามดูนะครับแล้วผมก็เลยเล่าให้ฟังอันนี้ เรื่องจริงของผมผมก็เล่าให้เขาฟัง เพื่อนผมไปจีบผู้หญิงบ้านหนึ่ง อันนี้ผมไม่ได้ดราม่ากับร่างทรงใดๆนะ ผมเล่าไปสองเรื่อง เพื่อนผมไปจีบผู้หญิงบ้านหนึ่งบ้านนี้มีแต่พี่สาวน้องสาวผมก็นั่งรออยู่โซฟาข้างล่าง เพื่อนผมก็นั่งคุยกับผู้หญิงคนนี้อยู่แล้วพี่สาวของผู้หญิงคนนี้ เสียงดังลั่นบ้านเฟี้ยงของโวยวายผมก็นึกว่าใครเป็นอะไรชักหรือเปล่านึกว่าจะต้องช่วยหามส่งขึ้นรถ ที่ไหนได้มันถือกรรไกรมาจะมาตัดปลอยผมของผม เขาบอกว่าพระแม่กาลีผ่านเขาพูดอย่างนี้นะผมก็ไม่รู้อะไร เราเป็นคนหวีผมเรียบแป้ตั้งแต่เด็ก สิ่งที่ผมทำคือผมตบหลังมือเลยหนึ่งผมกลัวกรรไกรสองเส้นผมผมเนี่ยห้ามห้ามมายุ่งเดี๋ยวผมไม่หล่อ นะผมก็ตบคว่ำเลยแล้วผมก็กลับบ้าน ไม่รู้มันอะไรของมันแล้วพอโดนตบปุ๊บร่างก็กระเด็นแล้วก็วิญญาณหรือว่าอะไรที่สิงก็ออกไป อันนี้เรื่องที่หนึ่งผมเล่าให้เฒ่าแก่โรงงานยางฟังทางโทรศัพท์ อีกเรื่องหนึ่งก็เกิดเรื่องจริงผมไปนั่งดื่มเหล้าถ้าใครอยู่ในยุค ถ้าใครอยู่ในวัยอายุประมาณห้าสิบ สี่สิบกลางถึงห้าสิบกลางเนี่ยจะเป็นวัยเดียวกับผม ใครเคยไปกินเหล้าที่โป๊ะท่าเตียนบ้างแถวโรงเรียนพาณิชย์เชตุพนหรือวัดพระแก้วนั่นนะมีโป๊ะท่าเตียนตอนนี้เลิกไปแล้วมั้งนะครับเมื่อก่อนผมไปทุกวันวัยรุ่นไง ประมาณสามสิบกว่าปีก่อนไปทุกวันแล้วก็ ไอ้พวกคนในร้านเขาก็จะเสิร์ฟนะครับพวกผู้จัดการพวก ชายเจงอะนักทำคนทำบัญชีแคชเชียร์ถามว่าอาชีพอะไรทำอะไรเห็นมากินทุกวันมากินทุกวัน ผมก็บอกอ๋อที่บ้านขายของนำเข้าจากจีน ขายส่งนะแล้วก็ ขายพวกเนี้ยขายพวกไอ้ที่คดีหกสิบหกล้านไอ้ไอ้เรื่องขอโทษนะขอโทษอีบวกนะ ไม่ได้พูดถึงเข้าใจอย่างนั้นนะขายเรื่องที่เป็นข่าวหกสิบหกล้านเนี่ยนะ ขายส่งนะครับ ก็เขาก็มา มามีอยู่วันหนึ่งเขาก็มา มีเด็กคนหนึ่งมาตบโต๊ะที่ผมกำลังนั่งนั่งกินนั่งดื่มอยู่ตบแบบผมตกใจเลย ตบแล้วก็สะบัดหน้าแมบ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 นะหลับตาสะบัดหน้าผมรู้แล้วไอ้นี่มาไม้ไหนเพราะอะไรอาชีพอย่างผมเนี่ย ตอนเป็นเด็กเนี่ย เจอร่างทรงมาซื้อของเยอะ บางทีเข้ามาก็หาวในร้าน องค์จะมาลงก็บอกว่าไปสั่นข้างนอกถ้าสั่นในร้านของแตกท่านต้องจ่าย เจอคำนี้องค์ก็ออกหมดนะครับเพราะว่าของในร้านบางชิ้นมันของเก่าสี่ห้าสิบปี ราคาติดไว้ก็เป็นแสนนะครับก็ต้องต้องจ่าย ราคาไม่จ่ายตามอินไวซ์นะเรานำเข้าเท่าไหร่มันเรื่องของเรา จ่ายตามที่เราเราจะขาย ท่านต้องจ่าย องค์ก็ออกหมดนะครับแต่ แต่ไอ้ที่ผมโดนตบโต๊ะนี่อะไรรู้ไหมแม่งสั่นยกขาข้างหนึ่งชี้หน้าผม มันบอกว่ากูคือนาจาทำไมไม่รีบไหว้กู ผมก็บอกว่าอ้าวลูกพ่อนี่พ่อลีเจ๋งเองมึงจำกูไม่ได้เหรอมึงสิต้องรีบไหว้กู นับหนึ่งสองสามถ้านาจาไม่รีบไปเดี๋ยวลีเจ๋งจะตก นะแล้วมันก็ไปร้องไห้อยู่ในส้วมไปชกกระจกร้านเขาแตกแล้วมันก็ถูกก็หามไปเย็บมือมั้งแล้วก็ไปคิดค่ากระจก เจอมาเยอะนะเจอมาเยอะผมก็เลยพูดถึงเล่าเรื่องนี้ให้ท่านเจ้าของโรงงานฟังว่าผมเจอมาสองเรื่องสามเรื่องอย่างเนี้ย อ้อยังมีอีกที่ว่า อันนี้ก็เล่าให้เขาฟังอีกทั้งหมดเป็นสามเรื่องนะเอาอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อก่อนจะมี ผมอยู่ฝั่งธนก็จะไม่ค่อยมีร่างทรงมาเท่าไหร่ อยู่ดีอยู่มาดีๆก็ไป มีคนมา ว่าน้ำมันเดือดๆจุ่มลงไปแล้วไม่ร้อนจริงๆเนี่ยครึ่งหนึ่งข้างล่างมันเป็นน้ำเกือบเกินครึ่งอะนะแล้วข้างบนเป็นน้ำมันความร้อนของน้ำมันจะเดือดง่ายกว่าน้ำมันพอมันปุดปุดปุดขึ้นมาเพื่อแทรกความร้อน ดันขึ้นมาทะลุน้ำมันก็ดูเหมือนเดือดมันก็จุ่มลงไปซาวแค่น้ำมันเท่านั้น นะครับท่านก็คงจะรู้กันแล้ว ทีนี้เขาบอกว่าเขาหนังเหนียวไงหนังเหนียวก็เลยเจอคนในซอยบ้านผมเนี่ยลองของเชือดไปทีเดียวเนี่ยนะเย็บเป็นเบือเลยสรุปคณะก็ต้องเก็บไปก็เลยเล่าให้เขาฟังสามเรื่อง ก็เลยบอกไอ้ไอ้ลูกน้องคนนี้มันจะเข้ามาสร้างศรัทธาเหรอหรือไม่ได้มาทำอะไรไปถามมันหน่อยนะครับ คือธุรกิจคนใหญ่คนมีเงินจะเจอไอ้พวกนี้เยอะ นะครับแล้วเรื่องเจ้าที่เนี่ยนะซีซัวไปตั้งให้คนเนี่ยเขาตายนะ ผมก็ มีลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งซึ่ง ซึ่งตายไป ตายไปเลยนะ มันทำธุรกิจ กระท่อนกระแท่นไม่ดีแล้วอาผมก็เรียกให้ผมไปทำฮวงจุ้ยให้มัน ทำจนมีปัญญาซื้อรถยุโรป ชุดแต่งแพ็กเกจ เอ็ม จี มาใช้อ่ะให้ลูกขับไปโรงเรียน อยู่ดีๆก็เสือกไปเชื่อร่างทรงนี่ผมไม่ได้ดราม่ากับร่างทรงนะก็อาจจะไปเจอร่างทรงปลอม เขาบอกร่างพ่อปู่อะไรของเขานี่แหละแล้วเขาก็ให้ยกเจ้าที่ขึ้นแปดเซน เขาเลี่ยนมากเสือก เขาว่าเขาอยู่ดีๆมึงก็ให้เขาไปยกขึ้นแปดเซนปรากฏว่าไงรู้ไหมพอยกปุ๊บไอ้นี่ ตับเสีย ตับเสียก็ ท้องโตตัวผอมก็คือเป็นมะเร็งตับนั่นแหละ ตอนหลังก็โทรมาโทรมาด้วยอะไรก็ไม่รู้มาพูดจาไม่ดีกับผม และจังหวะมันซวยนะช่วงนั้นเนี่ยเลิกที่ใช้แก้เนี่ยมันดูแล้วไม่มี แล้วก็บอกว่าเลิกไม่มีแก้ให้มึง แล้วไม่รู้จะทันหรือเปล่าเพราะมึงไปทำแบบนี้มันผิดมันจะเกิดเรื่องแบบนี้แบบนี้ จะต้องป่วยอีกแล้วล่ะ ก็กลายเป็นว่าทำไมทำมาตอนนี้มันตายไปแล้วนะครับมันตายไปแล้ว เจ้าที่ตั้งผิดเกิดเรื่องกับบริวารนะก่อนมันตายก็บอกว่าเนี่ยลูกมึงเนี่ยทรพีแล้วก็ พูดจาไม่ดีกับพ่อบ้าแต่ผู้หญิงเอารถคันที่ซื้อให้ไปบ้ารับผู้หญิงอันนี้ก็ลองไปเช็คดูใครเป็นญาติผมหรือใครเป็นญาติกูลองไปเช็คดูนะ อันนี้ ไอ้นี่ไอ้นี่ที่มันตายไปมึงคงรู้กูพูดถึงใคร ผมก็เล่าผมก็เล่าให้ผู้ผู้ใหญ่ท่านนี้ฟังเฒ่าแก่ท่านนี้ฟังแล้วก็อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะเจ้าที่อย่าซีซัวทำต่อไป สิงโตตั้งเป็นตุ๊กตาก็ได้หรือตั้งเป็น เป็นของเสริมฮวงจุ้ยก็ได้นะอยู่ที่ฝีมือคนตั้ง อีกตัวสำคัญเลยก็คือ ซากีนะ ซากีเนี่ยถ้า ท่านสังเกตดูตอนนี้ที่มันโฆษณากันเยอะมากโฆษณากันเยอะแบบ โอ้โห เหมือนไปซื้อตู้ล็อกเกอร์เก็บ ดี เอ็น เอ อ่ะ ดี เอ็น เอ คืออะไรผมเล็บ ผมกับเล็บบางบางสำนักก็จะให้เอาเลือดเอาน้ำลายเอาอะไรด้วยช่างมันเถอะไม่ตัดนิ้วใส่ไปเลยอ่ะนะ ทำผิด คนที่เป็นเจ้าของหลุมที่ถูกฝัง ดี เอ็น เอ ลงไปจะเกิดเรื่อง แล้วเมื่อฝังไปแล้วต้องใช้ฤกษ์เปิดคุณก็ต้องหาซินแสเป็นไปแก้ผมก็รับงานแก้นะต่อไปนี้ไม่มีแก้ให้ใครฟรีนะครับถ้าไปใช้งานคนอื่นแล้วมาให้ผมแก้ผมก็ต้องคิดเงิน นะครับเพราะอะไรบางคนแม่งถามพอเจอราคาปุ๊บเฮ้อฮ่าเฮ้อฮ่า เฮ้ย ไม่คิดถึงผลลัพธ์ไปคิดถึงราคาไปคิดถึงสถานที่คือบางสถานที่ที่ผมบอกไปเนี่ยนะ มันไม่เหมาะกับบางคนแต่มันเหมาะกับท่านผมถึงบอกว่าท่านลงได้ ท่านก็เฮอฮาแล้วก็เงียบไปก็ไม่เป็นไร วันหลังทักมาอีกผมก็ต้องคิดชาร์จขึ้นนะครับ เพราะว่า คุยกันแล้วราคาคุยกันแล้วพอมาใหม่ก็ต้องราคาใหม่นะครับเหมือนบางคนน่ะทำไมข้อความผมโทรโทรไม่ติด ผมไม่เคยบล็อกใครผมไม่เคยบล็อกลูกค้าคนไหนนะครับจะบล็อกต่อเมื่อถามราคาแล้ว ขอขอเราให้ช่วยเบาลงหน่อยได้ไหมเพราะท่านให้เหตุผลว่าบางทีอยู่ตรงนี้แค่แป๊บเดียวธุรกิจเพิ่งเริ่มขอให้เบาลงหน่อยได้ไหม พอเราโอเคให้โดยมีเงื่อนไขที่ว่าเออถ้างั้นขอถ่ายรูปได้ไหมล่ะแต่จริงๆไม่เคยถ่ายใครเลยนะเพราะไปคนเดียวเสมอเลยนะครับ พอโอเคกันแล้วปุ๊บ ท่านหายตัวไง พอท่านหายเราก็ต้องซายโยนาระจากกันนะครับผมก็เพื่อนในไลน์ผมมีตั้งพันกว่าคนนะ มาเจอสวัสดีตอนเช้าหรืออะไรเนี่ยมันก็เยอะไปหมดแล้วนะครับผมก็ต้องลบในในไลน์ที่ไม่มีความเคลื่อนไหวผมก็ลบท่านไปไง ลบก็คือบล็อกหรือลบไปเลยเท่านั้นเองนะครับ ท่านก็อาจจะติดตามผมได้ในเพจเท่านั้นเองไม่ไม่เป็นปัญหานะครับก็ถ้าอยากจะใช้งานกันใหม่ก็ข้อความในเพจหรือข้อความทางไลน์ก็ได้ พอทักมาผมก็ปลดบล็อกท่านเท่านั้นเองก็ง่ายนิดเดียวนะครับอ่ะสรุปคือแซกีถ้าไปทำมาผิดมันก็เกิดเรื่อง นะครับแซกีเนี่ยผมได้ยินจากลูกค้าผม และได้ยินจากในข่าวนี้ด้วยนะ ได้ยินจากในข่าวนี้ด้วยนะว่า โอ้โห ทำไม่พอยังยืมเงินลูกค้าอีกนะครับเอาเงินเยอะไม่พอมันยังยืมเงินลูกค้าอีก เออซินแสที่ไหนมียืมเงินลูกค้าวะ โอ้ นะครับก็งงเหมือนกัน มันมีมันมีบางคนนะครับทำทำเป็นซินแสแล้วก็ทำงานให้ลูกค้าเสร็จเนี่ย ให้ลูกน้องรีบสตาร์ทรถเข้า คาสิโนเงินก็ต้องรีบใช้ก็มีอันมีอันนี้ก็เข้าใจและเห็นใจนะก็ท่านเดินทางชีวิตของท่านผิด ตามนั้นนะครับก็ไม่มีอะไรเยอะคือ คลิปนี้ทำออกมาเพราะอะไร ทำออกมาเพราะว่าบอกเลยว่าไม่ใช่ผมนะ เพราะมันมีคนเคยทักผิดว่าเป็นผมหรือเปล่า เมื่อคืนนี้มีคนทักผิดเป็นผมหรือเปล่าแล้วก่อนหน้านี้ก็มีคนทักผิดว่าผมมาเป็นไอ้นี่ ผมก็บอกผมเสียใจมากเลยนะถ้าทักว่าผมเนี่ยมีเป็นคนที่มีวิชาเหนือกว่าไอ้นี่ แต่ทักว่าผมเป็นไอ้นี่แล้วผมเสียใจนะไอ้นี่มันโซเชียลเก่งอย่างเดียวไม่มีวิชา